กองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม สำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้จัดสัมมนาคลินิกกองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมภาคตะวันออกครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โรงแรมพัมพายจังหวัดระยอง เพื่อเป็นการทำความเข้าใจแก่ผู้ขอรับการสนับสนุนจากกองทุน ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการ โดยมีการจัดประชุมปฏิบัติการเวิร์กช็อป เพื่อเป็นการตรวจติดตามการดำเนินโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนในปีที่ผ่านมา โดยผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการปรับปรุงระบบวิทยุเดินเรือ ให้ครอบคลุมพื้นที่รับผิดชอบของประเทศไทย ให้เป็นไปตามมาตรฐาน ไอ เอ็ม โอ ซึ่งเป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุน โดยมีหัวหน้าโครงการและเจ้าหน้าที่กล่าวต้อนรับ จากนั้นได้รับฟังการบรรยายสรุปภาพรวมของโครงการ โดยสถานีวิทยุเรือ Bangkok Radio ภายใต้บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน เป็นหน่วยงานของไทยที่ปฏิบัติตามอนุสัญญา ไอ เอ็ม โอ ซึ่งเป็นองค์การทางทะเลระหว่างประเทศ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเวทีในการสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศสมาชิก ในการกำหนดมาตรฐานและแนวปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยในการเดินเรือและการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมทางทะเล รวมถึงเป็นกลไกในการสร้างความร่วมมือทางวิชาการระหว่างประเทศสมาชิก ปัจจุบันสถานีวิทยุเรือได้รับการปรับปรุงระบบวิทยุเรือเดินทะเล โดยใช้ระบบ จี เอ็ม ดี เอส เอส ตามที่ ไอ เอ็ม โอ กำหนด ซึ่งระบบนี้ยังบังคับใช้กับเรือสินค้าขนาด สามร้อย ตันครอสขึ้นไป เรือโดยสารที่ใช้เส้นทางเดินเรือระหว่างประเทศ และเรือโดยสารที่บรรทุกผู้โดยสารจำนวน สิบสอง คนขึ้นไป ซึ่งสถานีวิทยุเรือจะเฝ้าฟังเพื่อรับสัญญาณขอความช่วยเหลือจากเรือประสบภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้ยังมีการใช้ระบบวิทยุ เอ็น เอ วี ที อี เอ็กซ์ เพื่อเป็นการส่งข่าวสารด้านการเดินเรือระหว่างประเทศแบบอัตโนมัติ ซึ่งจะมีประโยชน์เป็นอย่างมากในการแจ้งเตือนอุปสรรคในการเดินเรือต่างๆ จากการตรวจเยี่ยมในครั้งนี้โครงการได้มีการดำเนินการแล้วเสร็จมีความคืบหน้าไปมาก ซึ่งก่อให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล เพื่อสร้างความพร้อมและยกระดับขีดความสามารถในการสื่อสารผ่านวิทยุเรือเดินทะเลได้อย่างครอบคลุม